อะไรอ่ะ ติดเสื้อ
ติดอะไรนะ ติดอะไรนะ ติดเสื้อ
เอาเอาเอาเลยต่อฟังน้องมุกเดี๋ยวน้องมุกน้อยใจ
สวัสดีค่ะก็ ชื่อจริงชื่อกุลชาเดี๋ยวขอถอดก่อนได้ไหมอ่ะ สวัสดีค่ะก็ชื่อจริงชื่อกุลชานะคะ สุพลเสนีก็เป็นคนลำปาง ลำปางลำปางหนา ไม่ได้
เดี๋ยวนี่
ไม่เอาอ่ะ
เราอย่าแซวเขาให้เขาพูดให้เขาพูดให้จบ
ก็ไม่ไม่มีอะไรมากก็ มันเฉยๆอ่ะก็แล้วก็อยากจะเล่าละกันก็ ไงดี ก็
ที่บ้านที่บ้านมีพี่น้องกี่
อ๋อก็มีพี่หนึ่งคนค่ะ ก็ห่างกันหกปี ก็ตอนตอนแรกๆก็ตอนเด็กๆก็ชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเต้นแบบเด็กๆแบบตอนอนุบาลก็แบบถือตุ๊กตาเต้นอะ แบบใส่เอี้ยมแล้วก็ถือตุ๊กตาเต้น
คือ
แล้วก็แบบว่าเวลามีงานคือว่าแม่เป็นครูที่โรงเรียน เป็นครูสอนนาฏศิลป์แล้วก็เวลาคือแบบเขาก็รู้จักลูกอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ เวลามีงานโรงเรียนเขาก็เอาไปเต้นแล้วก็สนุกดี แต่ว่า <laughs> แล้วก็ตอนร้องเพลงก็คือ พอเข้ามหนึ่ง มีงานที่โรงเรียนแล้วรุ่นพี่เขาก็ชวนเออไปร้องไหม แล้วมุกก็บอกว่าเออมุกก็ร้องได้แต่ว่าแบบไม่ค่อยมีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็แนะนำที่เรียนให้ก็อันนั้นก็คือเริ่มเริ่มเรียน เริ่มเรียนเลยก็เรียนไป ก็ประมาณถึงประมาณมสามก็จะสอบก็เลยเลิกเรียนไปแป๊บนึง ก็คือครูเขาก็จะแบบพาเราครูเขาก็จะพาเราไปแข่งที่นู่นที่นี่ ก็คือมันก็จะมีเวทีแบบเป็นมอเตอร์โชว์ที่ที่ลำปาง คือเขาก็จะเอาเข้ารอบวันละสองคน ก็ตอนแรกก็ไปแข่งก็เข้ารอบสองคนเพราะว่ามีอยู่สามคน แล้วก็แต่ก็ไม่ได้รางวัลตอนนั้นอยู่ประมาณมมหนึ่ง ก็แล้วก็มีแข่งอะไรบ้างเล็กๆนิดหน่อยแล้วก็มีรางวัลหนึ่งก็เป็นของจังหวัดค่ะเป็นถ้วยผู้ว่า ก็ตอนนั้นก็เหมือนเป็นรางวัลใหญ่อยู่ ก็คือใหญ่ที่เคยได้มาเนี่ยเท่าที่เคยได้มา เออแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ถ้วยอีกเลย ก็ตัวเลยค่ะ
แล้วนึกแล้วนึกไงถึงมาเนี่ยครับ
ก็คือว่าหนูเคยมาตอนประมาณ ประมาณม สี่ค่ะ ก็ตอนนั้นก็ร้องเพลงไปหนึ่งเพลงแล้วครูก็บอกว่า เออก็บอกว่าลองร้องเพลงเร็วซิหนูก็ลองร้องไปแล้วครูเขาก็ทำหน้าแบบ อืม แล้วก็ขอบคุณค่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเลย แล้วหนูก็เลยไปเรียนเต้นเลยหนูก็แบบคือเหมือนจะสร้างความมั่นใจอะค่ะ
ไอ้ ไอ้อืมนั่นแหละอือแบบเรารู้สึกว่าไงอ่ะ
อืม ก็
ดีหรือไม่ดี
ไม่ดีค่ะ ก็หนูก็เต้นไม่เป็นตอนแรก ก็เลยไปเรียนเต้นมันก็ช่วยนิดนึงคือแบบ คือมันก็ทำให้แบบได้ออกกำลังกายเยอะขึ้นค่ะ ตอนแรกคือเต้นไม่เป็นเลย อันตอนนี้ก็ได้นิดนึง ก็มันก็ดีขึ้นแบบมันก็สร้างความมั่นใจแบบ แต่ว่าถ้าหนูแบบคิดท่าเองเงี้ยมันก็ไม่ได้ แต่ถ้ามีคนสอนมันก็ มันก็โอเคค่ะ ก็คือหนูมาตอนปีเจ็ด เอ เอฟ เจ็ด ค่ะ ก็ ยังไม่ได้หนูก็อยากมาอีกรอบ
ทำดี
ก็แบบมาลองดูคือหนูชอบร้องเพลง คือไม่รู้ว่า คือหนูไม่รู้ว่าแบบเอออยากเป็นนักร้องนะ แต่ว่าหนูแบบหนูร้องเพลงแล้วมันสนุกอะค่ะ หนูชอบแบบเวลาอยู่บนเวทีก็แบบมีคนแบบมองพอร้องจบเงี้ยเขาก็ตบปรบมือให้ อืม ก็ ยังไงดี <laughs> อืม
จะเออ จะจะจะบอกไหมหรือยังไง ถึงหมดแล้ว ไม่รู้
ฮะ ก็เออ ฮะ
คิดนานเลย
ก็ ก็คือก็ไม่รู้ว่าจะแบบจะอยู่ถึงแบบวีคไหนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแบบหนูก็เข้ามานี่ก็คือต้องแบบพัฒนาตัวเองอะค่ะ คือถ้าเราแบบอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าไม่ได้เข้ามาที่นี่มันก็คือหนูก็ได้เท่าเดิมอะค่ะ คือมันก็จะอาจจะพัฒนาขึ้นนิดนึง แต่ว่าคือมาที่นี่มันมันเยอะอะค่ะ อืม
แล้วไหวไหมอ่ะ
ไหวค่ะ
สู้เนาะสู้ป่ะ
สู้ค่ะ
สู้จริงๆนะไม่สู้แต่ปากนะโอเค
พูดจริงค่ะ
โอเคครับ เบลไหวไหม ปล่อยให้นั่งแบบหลับอ่ะ
ไหวค่ะ
เอาสักนิดนึงนะเอาเอาเอาเท่าที่หนูไหวอ่ะ
ค่ะ
เรา เอาเอาหัวหัวหัว
หนูไหว